กับผมคุณปูนะครับ และคุณป้ามาลีนะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงเป็ด คุณป้าเลี้ยงเป็ดมา นานหรือยังครับ
นานแล้วจ้ะ
ประมาณกี่ปีแล้วครับ
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วนะครับ
<laughs>
เอ่อเป็ดที่คุณป้าเลี้ยงแล้วก็ดีและประสบความสำเร็จเนี่ย เป็นเป็ดพันธุ์อะไรครับ
ก็เป็ดกะกีอ่ะ
เป็ดกากีก็คือตัวนี้เลยครับ
จ้ะ
ตัวนี้คือพันธุ์กากีแกมเบลหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเป็ดดำนะ
อ่าเป็ดดำ
ครับ และนอกจากพันธุ์กากีแกมเบลแล้วที่เขานิยมกันมีพันธุ์อื่นอีกบ้างไหมครับ
ก็เป็ดซีพี
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปล่อยตัวนี้ไปก่อนนะ
อ่า เป็ด ก็มีเป็ดซีพี
ครับ
แต่มันเป็นสีขาวขาวมานี่นะ
อ๋อ
แต่แบบว่ามันไข่ไข่ใบใหญ่จริงแต่มันไม่ค่อยทนอ่ะ
อ๋อ
อ่า
มันไม่ไม่ทนต่อสภาพอากาศเลยครับ
ใช่มันถ้ามันหดก็มันหดเลยถ้าแบบว่าพลาไอ้นั่นมันก็ พลาไข่อะมันไข่ตอนแรกมันก็ดีอ่ะแล้วพลาไอ้พวงสองมันไม่ค่อยดี
อ๋อ แล้วเอ่อการกินอาหารเนี่ยมันกินเท่ากันไหม
โอ้นู่นมากินจุกว่า
อันนั้นกินจุฝ่า
อ่ากินจุกว่า
สรุปก็คือเป็ดกากีแคมเบลทั่วไปนี่แหละครับเอ่อที่ได้รับ ความนิยมสูงสุดนะครับ
อ่าฮะ
แล้วผมอยากทราบว่าเป็ดเนี่ยนะมันไข่ตอนกี่โมงบ้าง
<laughs> มันไข่นู่นตีสี่ตีห้านู่น
ประมาณตีสี่ตีห้า
อ่าอ่า
อ๋อแล้วแล้ว
ว่าตั้งแต่เช้า
เราต้องมาเก็บตั้งแต่เช้าไหม
เช้า
ครับ
อ่าก็เราตีห้าตีสี่ก็ตื่น
อ๋อ ครับ พอมาพอมาเก็บไข่แล้วเราก็มานั่งนั่งขัดขัดไข่อะนะ
ถ้าเปียกก็ขัดถ้าเปื้อนก็ขัดแต่ถ้าแบบว่ามันไข่ในฟางก็ไม่ต้องขัด
อ๋อ
เพราะเราต้องทำรังไว้มีฟางรอง
ครับ เอ่อไข่เป็ดนี่นะครับเอ่อไข่ที่เปียกน้ำแล้วกับไข่ที่ยังไม่โดนน้ำเนี่ย เอ่อราคาเขาจะต่างกันนะครับเนื่องจากไข่ที่เปียกน้ำแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับป้า
จ้ะ เลี่ยงง่าย
เสียง่ายนะครับ
จ้ะ
ไข่ที่เปียกน้ำแล้วจะเสียง่าย ถ้าไข่ที่ยังไม่โดนน้ำก็เอ่อจะราคาดีกว่า
อ่า
นะครับแต่บางฟองที่เอ่อ
อืม
เปื้อนจริงๆเราก็ต้อง
ใช่คอยคอยขัดอ่า
ยอม มาล้างน้ำ นะครับ ครับ แล้วก็ ลักษณะโรงเรือนแบบนี้เขาเรียกเป็นหน้าจั่วนะ แบบ แล้วก็ ควรจะเป็นโรงเรือนที่กันฝนได้ดีนะครับ
อ่า
ดินเนี่ยเอ่อพื้นโรงเรือนเนี่ย ควรจะเป็นพื้นปูนพื้นปูนหรือพื้นแข็งแบบนี้ครับ
พื้นดินพื้นแข็งแบบนี้
พื้นดินนะ
จ้ะถ้าปูนไม่ได้เพราะว่ามันจะเละพอเรามันไข่ออกมาแล้วมันเละ
อ๋อ ปูนปูนเนี่ยจะเละไปเลย
เละ
อ๋อดีมากนี่เป็นนี่เป็นความรู้นะครับแล้วก็เอ่อผมขอปรึกษาหน่อยลูกค้าของผมเนี่ยนะเอ่อบางคนก็โรยแกลบอย่างนี้ดีไหม
มันก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยดีหรอกเพราะว่าไอ้แกบนี่มันจะเป็นเชื้อรา
ครับ
แล้วก็ร้อน
อ๋อแกลบนี่ร้อนและเป็นเชื้อรา
อืม
สำหรับลูกค้าที่เอ่อ
ถ้าได้ไปจะขอให้ใช้ฟางมากกว่า
ใช้ อ๋อใช้ใช้ฟางแทนแกลบดีกว่านะ
อ่าอ่าใช้ฟางโรย
ครับ ใช้ฟางแทนแกลบดีกว่านะครับเอาไปเลี้ยงแล้ว
อืม
แล้วก็ เป็ดเอ่อเป็ดเอ่อที่คุณป้ามาลีเลี้ยงอยู่นี่เขาจะเรียกว่าเป็ดฟาร์มนะ
ใช้ฟาง
สำหรับเป็ดเป็ดมาเข้าฟาร์มได้เนี่ยต้องมีอายุกี่เดือนครับ
ห้าเดือน
ห้าเดือนนะครับห้าเดือนก็มาขุนด้วยอาหาร เอ่อของแต่ละบริษัทแล้วแต่แล้วแต่เรานะครับของคุณป้าเลือกใช้ของอะไรครับ
อ่า อ่า เบตาโก
เบตาโกรเดี๋ยวมาดูเบตาโกรกัน นี่คืออาหารที่คุณป้ามาลีใช้อยู่นะครับเป็นเบตาโก
จ้ะ
สี่ศูนย์ห้า เป็ดไข่อายุ ยี่สิบ สัปดาห์ขึ้นไป ยี่สิบ สัปดาห์นี่ก็คือประมาณ ห้า เดือนนั่นแหละครับ ประมาณ ห้า เดือน แล้วของตัวนี้เนี่ยดียังไงครับคุณป้า
มาไข่ไข่มันจะแดง
ครับ
อ่าแล้วข้างในไข่แดงมันจะใหญ่
โอ
น้ำหนักมันจะได้
้ ไข่ไข่แดงแล้วก็ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมต้องแสดงตัวอย่างให้ดูแล้วมัน
อ่า